ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมนำมา ซึ่งปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้
ซึ่งปัจจัยทั้งหลาย
เพื่อเป็นการไถ่ชีวิต
เพื่อเป็นการไถ่ชีวิต
โคกระบือ ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้รอดชีวิต
ให้รอดชีวิต
จากการถูกฆ่า
จากการถูก
ขออำนาจบุญกุศล
ขออำนาจบุญกุศล
ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำในวันนี้
ได้กระทำในวันนี้
ขอให้จงสำเร็จแก่
ขอให้จงสำเร็จแก่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ผูกเวรผูกกรรม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
อาตมาภาพชื่อว่าพระมหาทวีโพธิเมธี
ครับ อยู่ที่วัด
อยู่ณขณะนี้จำพรรษาอยู่ที่วัดแคนอกอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
ซึ่งพื้นเพเดิมนั้นเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ได้เข้ามาเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็มาพำนักอยู่ที่แห่งนี้ และทีนี้เนี่ยวัดแคนอกมีโครงการเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบืออาตมาภาพเนี่ยเป็น ด้วยความจิตสำนึกว่าที่บ้านเคยเลี้ยงโคมาก่อน
ครับ
เคยเลี้ยงวัวมาก่อนก็เลยเห็นตัวนี้ คนอื่นก็จะ เราก็จะได้เอาโคตัวนี้เนี่ยเพื่อที่ไปที่ต่างจังหวัดให้โยมพ่อโยมแม่นั้นได้เลี้ยงเพื่อที่จะหนึ่งละ เป็นการรักษาชีวิตสัตว์เพราะปกติแถวบ้านอาตมาเขาจะฆ่านะ
ครับ
เขาจะฆ่าเพื่อกินเนื้อ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเรามีโค ที่เราไถ่ชีวิตมาจากวัดเนี่ยเราจะไม่ฆ่าเด็ดขาด
ครับ
แล้วก็จะเลี้ยงเพื่อเอาลูกมันแบ่งปันต่อไปเรื่อยๆ และโคนี่มีประโยชน์
ยุ่ง
มันยื่นหัวออกไม่ มันยื่นหัวมา
เหรอ
แล้ว ไม่ลูบหัวมัน
เออ แล้วมัน
ผดหัวเข้าไปเสร็จมันย่ำเท้า
มันไม่ให้ลูบหัว
แล้วก็ไม่ให้เลย ไม่ตอนแรกมันยื่นออกมาแล้วไง
เออ
แล้วเราไม่ลูบหัวเขา
อ๋อเหรอ อ๋อชอบขนมโดนัทเหรอ อ๋อ เออ ดีแล้วลูกเอ้ย เออ หมดทุกข์หมดโศกแล้วลูกเอ้ย
ก็ขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณ ที่ญาติโยมได้มาร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือประการที่หนึ่งก็คือว่าเป็นการช่วยเหลือสัตว์ ให้สัตว์นั้นมีชีวิตต่อไปเพราะเราก็กับเขาก็เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยต่างรักตัวกลัวตายฉะนั้นเราช่วยนี้ก็เราจะได้บุญส่วนหนึ่งส่วนที่สองคือว่าเราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับคนที่ยังอยู่ต่างจังหวัดให้เขามีหนึ่งละรายได้จากไหน จากการที่ว่าไม่อยู่เฉยๆเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็คือว่าการเลี้ยงโคเป็นชีวิตจิตใจของคนต่างจังหวัดฉะนั้นการทำนี้คือการได้บุญหนึ่งบำรุงจิตใจของคนต่างจังหวัดคือว่า ถ้าหากว่าทำอย่างนี้เราช่วยชีวิตสัตว์ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการทำบุญให้คนต่างจังหวัดมีความสุขโดยการอยู่กับวิถีธรรมชาติคือเขาอยู่กับการเลี้ยงวัวเลี้ยงโคตลอดไปฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลในส่วนนี้ขอเจริญพร